เอาไม่มา
จะเป็นปย่อมลูกย่อมหลานเนาะโอ้ย
ชื่อว่า
กันเท่าบ่เล่นกันเล่นเองบัดนี้ ขา กังฟูช่วยพ่อหน่อยลูก แวบเขาแวบเขาแอนหลังไว้
โอ้สุมมาคือเอื้องอีเดตะลูกกูก็ได้
อีหล่า มันได้ซ้ำนี่อีหลีเอาซ้ำนี่ละบ่ต้องหันหลังไป
ปวดหัวตาขวาปันอ้าว
สวงปะลูก เอา บ่แล้วง่ายดอกข้าแต่เฮ็ดสุดอยู่นี่ล่ะ
ชวนลองให้หลงรัก ชวนรัก ลุก แล้วเราไป
แต่ละมือบ่ยากน้ำพอกับยากน้ำลูกเนาะ ได้ซ้ำนี่อีหลีลูก
มาพอสิถ้าเบิ่งกันเดี๋ยวจังไดมันจิ ชวนลอง ให้หลงรัก ชวนรัก ให้หลงรัก เธอเราร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ไอ มันเหมือนผู้ชายไปอ่ะลูก มันบอกคือแม่ยิ่งเจ้าของเป็นแม่ยิ่งไหนเห็นมันคือแม่ยิ่งอยู่จังสันเขาสิฮู้ว่าเจ้าของเนี่ยมักแม่ยิ่งเข้าใจปะ
บัดถ้าพอก็เห็ดคือผู้หญิงบัดถ้าลูกก็เห็ดคือผู้ชาย
อยากให้มันสั่น
ยังกอด
ได้มาจาดกูเด้อ
อีหลีเนาะสู
ชวนร้องให้หลงรัก ชวนรัก ให้หลงไหล เธอเราร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ โอ้แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนและทุกงามพระจ้าทิ้งจาพระจ้าทิ้งจาพระจ้าทิ้งจาจาพระจ้าทิ้งจาพระจ้าทิ้งจาพระจ้าทิ้งจามาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเด้อดังดือเด้อดังดือเด้อดังดือเด้อเด้อดังดือ เด้อดังดือเด้อดังดือเด้อดังดือเด้อเด้อดังดือ เด้อดังดือเด้อดังดือเด้อดังดือเด้อเด้อดังดือ เด้อดังดือเด้อดังดือเด้อเด้อดังดือ
เอาอีกบ่
เด้อนัง ไหวไหม พ่อนี่ไม่ไหว โอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้องครับผม
ปัง
ไปกำลังน่ารักทำยังไงก็น่ารัก แต่มาเฮาสองคนเมคิง
เป็นไงครับ
เฮ้ยจะได้ขึ้นเป็นตะคีริยัต
เอาเขาก็มีความเป็นตาหักอยู่ในตัวของเขาสองคนอยู่นั่นล่ะ
ไปบักลาไปครับฝากน้องกังฟูนะครับผมแล้วก็น้องเบคบรินทร์ครับฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้องตอนนี้น้องเบคกำลังหัดร้องเพลงเพราะว่าเกิดมาน้องยังร้องบ่ทันเก่งถือว่ามิตรพรแสวงครับพอก็ได้ส่งไปเรียนร้องเพลงนะครับจะได้จังน้อยไปลูกตอนนี้ เพราะใดหรอบ่ครับ จะขอจังน้อยหนึ่งเดี๋ยวบ่ลูก
เอาว่าเบิ้งว่าเบิ้งนั่นน่ะ
ขอจังน้อยหนึ่ง อาอายอยากฟังเสียงมูจังหน่อยหนึ่งบ่ลูก อีกนิดน้อยเดียวก็ได้นะลูกเนาะบ่มวนว่าไปยังมือนี่พี่น้องให้โอกาสให้อภัยเฮาอยู่แล้วเพราะว่าตะกี้พ่อก็ลองบ่มวนคือกัน ทุกมือนี่ที่เห็นพ่อร้อง บ่มวน
หนูคือ
บ่ได้สิย่องจะขวางกะสิคือจังอันว่าสิเกินไปโพดนะแม่ขอนิดนึงนะลูกนะ ไปอาจารย์ เพลงยังก่อนสิไปหัด
บักจิเลนครับ
บักจี้เหลิน บักจี้เหลินเด้อจะเบิ้ลไปไรแง่เด้อ
ปาดเพชร บักกี้เหลือน
ไปแล้วแง่ไปแล้วแง่
ให้เขาลอง
เอ้ย
แอะแฮ
ให้เขาลองให้เขาลอง
แอะแฮ
เอ๊ะ
อ้าว แกอีกตัวหลานอยู่นี่ก็ได้ อ่ะหนึ่งสองสาม
เป็นผู้เบาขึ้นไม่จีบสาวบ่ท่านเป็นเลิกเรียนแลนเล่นเป็นหมู่เด็กน้อยหมู่รุ่นเดียวกันกับไอ้มันมีหน่อยผูกเสี่ยวกับเด็กน้อยป.3 ป.4โรงเรียนบ่เคยขาดที่คานกะโทรไปตัวครัวคอยปวดหัวมือนี้ขอลาป่วยเด้อคุณครูเด้อเออเออ หัวแต่ขึ้นม.2โรงเรียนก็เศร้าหลายอยากจีบก็อยากอายย้อนมีแต่คนสาวว่าไอ้เหี่ยวใส่บอลว่าไอ้นอนตื่นสายบ่มาก็อยากหายว่าไอ้ใส่แพมเพิดจังแม่นเพิ่นคัก คือบ่รู้ตนคอยแน่
ไปไป
ยังมีผู้สาวคือกันเด้อล่ะมาฮักกันน้องลาอย่าหัวสาคำเพิ่น เศร้าเหี่ยวล่ะครับเศร้าเหี่ยวใส่บอลล่ะครับ เข้าใส่ล่ะครับเข้าใส่แพมเพิร์ดแล้วครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอ
โอ้ยกิ้งเครือโยเครือโย
สุดยอดสุดยอด
เออ
เป็นผู้เบาขึ้นไม่จีบสาวบ่ท่านเป็นเลิกเรียนแลนเล่นเป็นหมู่เด็กน้อยหมู่รุ่นเดียวกันกับไอ้มันมีหน่อยผูกเสี่ยวกับเด็กน้อยป.3 ป.4โรงเรียนบ่เคยอ่านที่ท่านกะเธอไปตัวครัวคอยปวดหัวมือนี้ขอลาป่วยเด้อคุณครูเด้อ หัวแต่ขึ้นม.2โรงเรียนก็เศร้าละไออยากจีบก็อยากอายย้อนมีแต่คนสาวว่าไอ้เหี ยวใส่บอลว่าไอ้นอนตื่นสายบอกมาก็อยากอายว่าไอ้ใส่แพมเพิดจังแม่นเพิ่นหัก คือบ่รู้ตนข่อยแน่
บาย
อยากมีผู้สาวคือกันเด้อล่ะมาฮักกันน้องล่ะอย่าหัวสาคำเพิ่น
ซ่าซ่าซ่า
เศร้าเหี่ยวเหรอครับเศร้าเหี่ยวใส่บอลเหรอครับ
เฮ้ยซ่า
เศร้าใส่เหรอครับเศร้าใส่แพมเพิดเหรอครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอ
ซ่าเฮ้เฮ้เฮ้
อยากมีผู้สาวคือกันเด้อล่ะมาฮักกันน้องล่ะอย่าหัวสาคำเพิ่น
เยอะไป
เศร้าเหี่ยวเหรอครับเศร้าเหี่ยวใส่บอลเหรอครับ เข้าใจเหรอครับเข้าใจแพมเพิดแล้วครับ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอ มาเป็นแฟนกับไอ้บอ
เอาสวดสวดเอาลูกชายนะครับผม
ปาดเสียงคือต้นฉบับเลยบักลาบจะไหนเขาก็หัดมันบ่นี่
แม่นบ่ หัวตาหันหลังหัวตาเคยลองสะดดตีสดเทือแรกเลยนี่จับจูด
ปาด